สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนอะการทำคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ วันนี้เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณ คนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ10 ใบนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษ10 ใบนะคะ10 มาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูซิช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณราศีเมษนะคะ1ถึง15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใบแรกของคุณ Eight of Cups นะคะ เหมือนคุณกำลังจะเดินทางเนาะเดินทางออกจากที่เดิม เดินทางออกจากที่เดิมที่เก่านะคะ เดินห่างออกจากบ้านต้องไปทำงาน เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ห่างบ้านห่างคนรัก ห่างครอบครัวนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอยู่ที่เดิมแล้วมัน ผิดหวังไม่สมหวังไม่ประสบความสำเร็จเนาะและอันนี้มันเป็นไพ่ถ้วยด้วยเนาะเหมือนมีบางคนเดินหันหลังให้กับความรักเดิมเพื่อออกไปสู่ สิ่งใหม่ๆนะคะ มันมีสิ่งใหม่ๆรออยู่ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมี หนทางที่ทุรกันดารบ้าง ความมืดความเงียบเนาะ เราไม่สนใจแล้ว เรามุ่งหน้าที่จะออกไปจากตรงนี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะ เหมือนแบบต้นปีเนาะเกิดการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายแผนกย้ายสาขาแบบนี้ก็ได้นะคะSeven of Wands นะคะ ในเรื่องของงานเนาะงานในช่วงนี้คุณต้องสู้นะคุณต้องสู้คุณต้องอึดคุณต้องอึดคุณต้องอดทนนะคะ มันเหมือนแบบคุณถูกตีกรอบเนาะตีกรอบ แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบอะแต่เหมือนคุณอยากจะแหกกรอบออกมา ในช่วงนี้ต้องมีสติมีสมาธิในเรื่องของการทำงานให้มากนะคะ บางคนอาจจะได้ไปเรียนรู้งานใหม่เนาะก็ต้องใช้ความ อดทนเนาะกว่าที่งานจะสำเร็จเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเนาะชีวิตของคุณอ่ะมันต้องสู้มันต้องอดทนนะคะและช่วงนี้การที่จะทำให้คุณนิ่งมีสติได้มากที่สุดก็คือการนั่งสมาธินะคะบางคนอาจจะเล่นโยคะหรือบางคนอาจจะทำอะไรให้มันเกิดสมาธินะคะแล้วเดี๋ยวเรื่องงานมันจะดีขึ้นนะคะ Page of Swords เนาะช่วงนี้อาจจะเจอกับคนที่อาวุโสน้อยกว่าเด็กดื้อเนาะเด็กดื้อคนชอบดื้อชอบเถียงชอบรั้นชอบเอาแต่ใจเนาะหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้เนาะที่มีเขาเรียกบุคลิกลักษณะแบบนี้เนาะทำอะไรก็ชอบเอาชนะชอบการแข่งขันเนาะหรือช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของงานเนาะการลงทุนคือความเสี่ยงจะนำเงินไปทำอะไรจะไปเรียนรู้จะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนาะก็ต้องแบบให้การเรียนรู้กับตรงนั้นให้ดีให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะQueen of Pentacles เห็นไหมเรียนรู้ให้ชัดเจนเนอะการลงทุนคือความเสี่ยงแต่ว่าถ้าคุณเรียนรู้ละเอียดรอบคอบแล้วคุณลงทุนเนาะการเงินของคุณจะดีนะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเงินดีเงินเยอะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบบริหารชอบจัดการวางแผนในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานเรื่องของการเก็บการออมการลงทุนเนี่ยมันดีแล้วมันจะออกมาเป็นเม็ดเงินเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินเขาเรียกว่าเป็นเงินเก็บเป็นเงินก้อนของคุณนะคะการเงินดีนะคะเงินดีเงินเยอะเนาะเขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเขาเรียกว่าดูจากบุคลิกเนาะ ค่อนข้างมีอีโก้มีความคิดเป็นของตนเองไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆเขาเรียกว่าหน้านิ่ง แต่งตัวน้อยแต่ออกมาดูดีเนาะ เขาเรียกว่าเรียบหรูดูแพงประมาณนี้เนาะหรือคุณเองอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะเป็นเจ้าของกิจการก็จะประสบความสำเร็จนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะ บริหารจัดการงานเก่งนะคะงานก็ออกมาเป็นเม็ดเงินนะคะเงินเขาเรียกว่าเกิดมีความเขาเรียกเป็นคนที่ชอบจัดการ Queen of Pentacles เป็นคนที่มีความ คิดเป็นของตนเองเพราะฉะนั้นในเรื่องใดเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบบริหารชอบจัดการชอบวางแผนนะคะ และเงินก็ออกมาดีด้วยนะคะ Seven of Pentacles คุณรออะไรอยู่เนาะเหมือนคุณหยุดนิ่งรอมีเรื่องให้รอในเรื่องของการเงินรอในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเงินที่เราเคยลงทุนไปแล้วเงินที่เราเคยทำงานไปแล้วเคยเอางานเอาแหละหยาดเหงื่อแรงงานของเราลงทุนไปแล้วกับการทำงานชิ้นเนี้ยและตอนนี้คุณรอที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเงินดอกเบี้ยเงินประกันเงินโบนัส เนาะอะไรที่มันเป็นการ ก่อดอกออกผลเนี่ยช่วงนี้เหมือนคุณรอที่จะได้รับเงินตรงนั้น และมันจะเป็นเงินเม็ดใหญ่ก้อนเงิน เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะKing of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคนที่ทำงานข้าราชการ คนมียศมีตำแหน่งสูงด้วยนะคนนี้นะคะ งานของคุณจะสำเร็จนะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนชัดเจน เป็นคนมีความรู้มีความสามารถ คนนี้เขาค่อนข้างดุ เนาะหน้าดุหน้านิ่ง หรือช่วงนี้มันอาจจะตึงๆ นิ่งๆเนาะมันนิ่งๆนะนิ่งๆรอๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เพ่งเล็ง ผู้ใหญ่ตรวจสอบ คอยมองผลงานของคุณนะ มองในเรื่องของการทำงานของคุณอยู่ก็ได้ หรือในช่วงนี้ติดขัดปัญหาอะไรอาจจะมีผู้ใหญ่คนที่ทำงานข้าราชการเนี่ยมาช่วยปลดในเรื่องของปัญหาให้กับคุณเนาะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามองไปที่อนาคต เป็นคนมองการไกลนะทำอะไรคุณจะเป็นคนที่วางแผนอยู่เสมอนะคะในเรื่องของการเดินทาง การทำงาน การเงิน การลงทุนคุณจะเป็นคนที่วางแผนอยู่เสมอนะคะ Four of Cup เนี่ยช่วงนี้คุณรออะไรอยู่จริงๆนะเนี่ย Seven of Pentacles Four of Cup มันเป็นลักษณะของการนิ่งหยุดรอนะคะนิ่งๆ เพื่อใช้สติ นิ่งๆ เพื่อใช้สมาธิอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนคือความเสี่ยงของคุณนี้ก็ได้เนาะ คุณกำลังใช้สมาธิอยู่กำลังนิ่งอยู่เนาะในถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้กับคุณ มีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ แต่คุณก็ยังไม่อยากสนใจ คุณอยากใช้สมาธิใช้ความคิดของตนเอง ให้มันบรรลุก่อน ให้มันรู้ก่อนว่าในความต้องการจริงๆของคุณแล้วคุณต้องการอะไร แล้วคุณถึงจะตัดสินใจนะคะ Three of Wands คุณรอในเรื่องของการงานการเดินทางทางไกลแน่เลยเนี่ยการเดินทางทางไกลต่างประเทศมีใครบางคนกำลังจะได้ขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการเลื่อนตำแหน่งแบบ มันต้องเป็นไปตามวาระประจำปีอย่างเงี้ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะประมาณเนี้ยเนาะเนี่ยใครทำงานข้าราชการนะเนี่ยมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งแบบเงียบๆตามแผนกในแผนกของตัวคุณเองนะคะหรือบางคนรอข่าวทางไกลต่างประเทศรองานต่างประเทศเนี่ยคุณกำลังจะได้รับข่าวนี้เนี่ย คุณนิ่งอยู่เพื่อรออันเนี้ยมันกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะข่าวที่คุณรอกำลังจะเข้ามา การเดินทางมีเกณฑ์เดินทางทางไกลต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ได้เพื่อนร่วมงานทีมงานความเขาเรียกว่าเป็นคู่ค้าคู่ที่จะทำให้งานของเรามันเติบโตงานของเรามันมั่นคงขึ้นนะคะ King of Cup มีทั้ง King of Swords มีทั้ง King of Cup เลย King of Cup เขาเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ใจดี คนที่มีความรักให้คุณอบอุ่น ให้คำปรึกษาได้ ใครคนโสดมีเกณฑ์ที่กำลังจะมีพ่อม่ายเข้ามาเนาะมีสองคนนะเนี่ย มีคนเป็นคนที่มีข้าราชการ คนนี้มียศมีตำแหน่งดี เข้มเข้มดุดุหน่อยเนาะกับคนนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นเนาะ เป็นคนเป็นพ่อม่ายมาก่อนเนาะเขากำลังจะอยากมาศึกษา อยากมาดูใจ อยากมาทำความรู้จัก ส่งมอบความรักให้กับคุณ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยไม่ว่าคุณจะ มีปัญหา อะไรในเรื่องของงานต่อจากนี้งานของคุณจะราบรื่นขึ้นนะคะ คุณจะสามารถบริหารจัดการงานได้ดี งานมันจะเรียบร้อยขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักก็อย่างที่เราบอกกำลังจะมีคนมาศึกษาดูใจ ใบสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Wands นะ Wands เป็นลักษณะของคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะเป็นลักษณะของคนที่ชอบเดินทาง สู้บุกตะลุย เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์นะคะ เป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่า มีความคิดในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างโลดโผนเนาะการเดินทางหรือการทำงานของคุณค่อนข้างโลดโผนโจนทะยานเนาะแต่ว่างานจะสำเร็จนะคะ งานจะลุล่วงนี่เขาเป็นอัศวินนะอัศวินถือไม้ไม้หมายถึงงานเนาะแล้วเนี่ยเป็นอัศวินคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีความขยันนะคะ เป็นคนที่ชอบลงแรงชอบปฏิบัติ ชอบเดินทางนะชอบพุ่งไปข้างหน้านะคะ ขยันอึดสู้มีความว่องไวกระฉับกระเฉงนะเนี่ยทำงานแบบลุกเป็นไฟเลยนะเนี่ยเห็นไหมงานแบบ ลุกเป็นไฟเลยนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ในการทำงานอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรียวปราดเปรื่องนะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อคนง่าย ไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะชอบทำอะไรที่มันโลดโผน นะในเรื่องของการเดินทางก็เหมือนกันนะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการโยกย้ายเนี่ยมีเรื่องของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การติดต่อ การเดินทางเพื่อไปติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเรียนต่อ หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เนี่ย คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ หรือโครงการที่คุณคิดที่คุณหวังที่คุณกำลังจะทำอยู่เนี่ย มันกำลังจะดำเนินไปด้วยดีนะคะ หรือช่วงนี้คนโสดนะเนี่ยนิ่งๆคิดๆหยุดหยุดอยู่เนี่ยนะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทาง คนนี้เขาเป็นคนต่างชาติ แต่เป็นลักษณะของคนที่อายุพอๆกับเรานะคะ อายุพอๆกับคุณอ่ะ ถ้าเป็นคนมีคู่ความรักความสัมพันธ์มันจะเขาเรียกว่าเติบโตเอาใจกันนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเหมือนช่วงนี้คุณใช้เงินเก่ง ใช้เงินเก่งใช้เงินเยอะนะคะ อาจจะเป็นเงินที่มาจากในเรื่องของการค้าขายก็ได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณเป็นคนประสบความสำเร็จนะคุณเป็นคนพึ่งตนเองคุณไม่ค่อยพึ่งใครหรอก นะคะคุณเป็นคนที่อึดสู้และก็ชอบลงมือทำด้วยตนเองซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นในสายมูนะ Nine of Wands เนี่ยไพ่ใบนี้เขาอาจจะลักษณะของท้าวเวสสุวรรณเนาะถ้าใครเชื่อในเรื่องของสายมูนะใครอยากขอพรนะลองขอพรท่านดูใครติดขัดปัญหาเรื่องอะไรหรืออยากขอพรเรื่องอะไรในเรื่องของการเงินการเดินทางลองขอพรท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ โอเคเนอะราศีเมษลัคนาเมษนะคะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะเรารบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนอะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอ่านแล้วฟังแล้วถูกใจอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปเงินที่ได้จากการ donate เงินที่ได้จากการที่มีคนโอนเข้ามาให้เราเอาแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญและแบ่งอีกส่วนหนึ่งไปซื้อไพ่ เพื่อที่จะได้มาอ่าน มาดูให้กับทุกๆคนนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ